พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2394 ทรงสนพระทัยในการศึกษาภาษาและวิชาการแขนงต่างๆ รวมถึงวิทยาการสมัยใหม่ของอารยชาติตะวันตกมาตั้งแต่ครั้งทรงผนวช ในรัชสมัยของพระองค์ ทรงจัดและปฏิรูปการปกครอง โดยได้ปรับปรุงการปกครองประเทศในบางส่วนให้ทันสมัยและเทียบเท่าตะวันตก และนำพาประเทศชาติให้รอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจ ทรงได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างมากมายหลายด้าน โดยเฉพาะการสร้างและปฏิสังขรณ์พระสถูป พระอารามมากมาย และพระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องการกวีเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นยุคที่วรรณคดีมีความเจริญรุ่งเรืองอีกยุคหนึ่ง นอกจากนี้ทรงยังได้เปลี่ยนแปลงระบบภาษีที่ทำให้ราษฎรได้รับความยุติธรรม และมีความผาสุกสมบูรณ์โดยทั่วกัน และได้มีการทำหนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีด้านการค้ากับประเทศอังกฤษ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า สนธิสัญญาเบาริง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความเชี่ยวชาญในวิชาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก ทรงสามารถคำนวณวันเวลาที่จะเกิดสุริยุปราคาล่วงหน้าถึง 2 ปีได้อย่างแม่นยำ โดยทรงพยากรณ์การเกิดสุริยุปราคาว่าจะเกิดในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 เป็นสุริยุปราคามืดเต็มดวง ตั้งแต่เมืองปราณบุรีลงไปถึงเมืองชุมพร และสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในช่วงเวลาตั้งแต่ 10:45 น. ถึง 11:30 น.ณ บ้านว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนั้นก็ได้มีชาวต่างชาติไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย เช่น เซอร์ฮาริฮอส เจ้าเมืองสิงคโปร์ และคณะดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ครั้นถึงเวลาเกิดสุริยุปราคา ก็ได้เกิดขึ้นตามที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้คำนวณเอาไว้ทุกประการ พระองค์จึงได้รับการยกย่องและสรรเสริญจากชาวต่างชาติ และถือว่าพระองค์เป็นนักดาราศาสตร์ชาวไทยคนแรก โดยประชาชนชาวไทยได้ถวายพระราชสมัญญานามให้พระองค์ท่านเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ตลอดระยะเวลา 17 ปี ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงนำพาสยามประเทศให้เจริญก้าวหน้า ผ่านพ้นอุปสรรคนานาประการอย่างมั่นคงปลอดภัย นับเป็นพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์แห่งสยามโดยแท้